ล่าสุดนะคะพี่น้องค่ะ FC ฝั่งน้องฮักแพงวรัญญพรต่างออกมาขอบคุณ FC ฝั่งน้องอุ๋งอิงเป็นอย่างมากนั่นเองมันเกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากประเด็นนะโอ้โหพี่น้องหลากหลายจริงๆกับประเด็นในสาวน้อยกับสาวน้อยเพชรแพงกับสาวน้อยลำเพื่อนโชว์คือพี่น้องคะเยอะแยะมากมายจนล่าสุดนี้นะคะทางกลุ่มบ้านฮักของน้องแพงวรัญญพรเนาะออกมาขอบคุณในเรื่องราวนี้ถึง FC ของน้องอุ๋งอิงพี่น้องแบบโอ้โหเราเห็นแล้วก็ว่าเออดีแล้วล่ะที่เพื่อนออกมาแบบว่าขอบคุณกันหรือว่าออกมาพูดคุยกันเนาะเพราะว่ามันจะมี FC ทั้งสองคนหรือว่าคนหนึ่งนั่นแหละที่เป็น FC ทั้งสองคนคือน้องอุ๋งอิงและน้องน้องฮักแพงคือมันจะมี FC นี้ที่แบบว่ารักทั้งสองนั่นเองค่ะแล้วก็วันนี้นะคะทาง FC เนาะออกมาโพสต์ค่ะในกลุ่มบ้านทางน้องฮักแพงค่ะบอกว่าขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิงที่เปิดใจแม่ตาอ่าที่ให้มาให้กำลังใจน้องฮักแพงเห็นภาพทีไรอยากเห็นภาพแบบนี้อีกความสุขพร้อมกับภาพที่ทางน้องอุ๋งอิงแล้วก็น้องฮักแพงเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะได้เจอกันเนาะเนี่ยเป็นภาพที่แบบว่าอ่าเหมือนกับนี่แหละเนาะมีความสุขอบอุ่นในการนี้แล้วก็แฟนคลับแต่ละคนแบบชื่นชอบในเรื่องราวนี้นี่ค่ะพี่น้องอ่าแล้วก็มีเยอะเลยนะมีประมาณ สามสี่ ภาพเนาะเนี่ยพี่น้องคะเด็กสองคนนี้น่ารักมากนั่นเองอ่าพี่น้องคะอยากให้เปิดใจเนาะเปิดใจนิดนึงบางคนก็แบบว่าอาจจะแบบยังอคติอยู่หรือยังไงก็ตามแต่เนี่ยพี่น้องคะดูรักดูรักกันมากดูแบบเออเนี่ยพี่ก็น้องกอดกันนั่นเองค่ะเพราะว่า FC ก็ต่างออกมาอ่าขอบคุณในครั้งนี้ว่าเออขอบคุณ FC จากน้องอุ๋งอิงนะครับที่เปิดใจแม่ตาเพราะว่าบางคนเนาะก็คือแบบเข้าใจในมุมนี้บางคนก็ไม่เข้าใจนี่เราก็ไม่ว่าเนาะเพราะว่าเพื่อนอาจจะแบบว่ายังยังแบบอยู่ในแบบว่ายังเข้าใจในความเข้าใจเพื่อนอยู่ก็เข้าใจในจุดจุดนี้แล้วก็จะมี FC บางคนที่เข้าใจในสองฝั่งสองฝ่ายแล้วก็เป็น FC น้องทั้งสองคนอันนี้คือก็ยินดีด้วยในครั้งนี้นะคะแล้วก็ FC บางคนค่ะมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะในเรื่องราวนี้ที่ว่ามีบุคคลท่านหนึ่งเนาะบอกว่าเออขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิงนะที่ออกมาพูดออกมาขอบคุณออกมาให้แบบแม่ตาในครั้งนี้นั่นเองค่ะพี่น้องบางคนนะคะบอกว่าส่วนตัวแล้วก็เป็น FC น้องสองคนและวงด้วยพี่ประสบความสำเร็จไปแล้วตอนนี้คือคือไม่ให้กำลังใจน้องตลอดนั่นเองค่ะอ่าต่อจากนี้ต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะเอาอะไรไปคิดเอาเองครับอืมอยากเห็นภาพแบบนี้อีก FC บ้านฮักให้กำลังใจกันและกันครับอ่าน่ารักมากครับองค์กรเดียวกันสู้ไปด้วยกันบางคนบอกค่ะเด็กทั้งสองคนนี้มาจากผู้บริหารคนเดียวกันกำลังใจทั้งสองคนจ้าเออพี่น้องคะเนี่ยเห็นแล้วมีความสุขมากให้กำลังใจกันครับเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะก็นี่แหละเนาะให้กำลังใจเด็กสองคนนี้ต่อไปเพราะว่าเด็กพี่น้องขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นสลักของบ้านเนาะในการที่แบบว่าหาตังค์ในการแบบสร้างความฝันของเจ้าของนำแล้วก็หาเงินเป็นแบบ คนเป็นคนคนหนึ่งที่มาสร้างความม่วนความซื่นให้กับแฟนคลับให้กับศิลปินนั่นเองอืมพี่น้องแล้วน้องสองคนก็ไม่เหมือนกันด้วยในการที่อ่ะในการเสียงร้องเหมือนกันละอ่ะบางคนก็ออกไปแนวหนึ่งบางคนก็ไปแนวหนึ่งโดยรวมแล้วดีพี่น้องค่ะชอบในการที่ว่าเออเด็กสองคนนี้มีความมีความแบบสู้ชีวิตนะมีความแบบทุกๆอย่างในการที่หลายๆเรื่องพี่น้องค่ะแม้กระทั่งดราม่าอะดราม่าอุ๋งอิ๋งก็เยอะแต่น้องก็สามารถผ่านไปให้ได้จนมาถึงทุกวันนี้คือแบบโอ้โหมีแต่คนรักคนเมตตาฮักแพงเหมือนกันตอนนี้คือดราม่ากำลังถล่มเข้ามาหาน้องแต่เชื่อว่าน้องคงจะผ่านไปได้อย่างโดยดีเพราะว่าจะมีเบื้องหลังเนาะจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนแหละคอยเป็นเบื้องหลังคอยเป็นเกราะป้องกันให้กับน้องนั่นเองค่ะแล้วก็เราเข้าใจในจุดนี้เข้าใจทั้ง เอฟ ซี นั่นแหละเข้าใจ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายคนที่เข้าใจและคนไม่เข้าใจเพิ่นก็จะมีจุดประสงค์เพิ่นและพี่น้องเนาะในการที่บ่เข้าใจนั่นเองค่ะโอ้โหคอมเมนต์คือแบบโอ้ยเอื่อยกับน้องผ่านอะไรมามากมายคือกันพวกเธอคือความสุขของเรารักนะคะอ่าแฟนคลับบอกเนี่ย จะอยู่วงหนึ่งหรือวงสองก็คือพ่อโจพ่อหน่อยคือเกาแหละจ้ารักคิดดีทำดีนะคะลูกภาพนี้เป็นภาพที่ประหนึ่งมากๆเลยครับประหนึ่งประทับใจมากเลยครับอ่าพี่กำลังได้เจอกันเนี่ยค่ะพี่น้อง ชอบภาพนี้ส่วนมากค่ะ เอฟ ซี นะคะอยากจะให้สองคนนี้คือแบบว่า ให้ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งสองคนนี้คือแบบเหมือนกับว่าอย่าเถียงกันนั่นเองเนาะบางคนออกมาคอมเมนต์ประมาณนี้นั่นเองค่ะเนี่ยค่ะบางคนคนนี้นะบอกว่าขอให้ เอฟ ซี พี่น้องรักกันนะคะส่วนคนที่เป็นซุปตาดังทั่วโลกไปแล้วอะไรก็ตามแต่นะแบบว่าเราก็ พี่น้องมันหลากหลายความคิด อยากเห็นภาพแบบนี้ตลอดไปนะคะอุ๋งอิ๋งและน้องฮักแพงผู้บริหารคนเดียวกันจับมือกันเดินไปด้วยกันนะคะลูกเนี่ยพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ฮักอีลาที่ฮักอย่างจริงใจใจกว้างและน่ารักกับทุกคนในองค์กรเสมอเป็นธรรมดาเหรียญมีสองด้านเสมอพวกเฉพาะกิจก็มีมากและเป็นส่วนน้อยคอยฮักทุกคน อ่าวาตาเมนเครือสาวน้อยเออพี่น้องคะเนี่ยแฟนคลับแบบชื่นชอบแล้วก็พร้อมที่จะ support ในเครือสาวน้อยอย่างมากไม่ว่าคุณจะอยู่วงหนึ่งหรือวงสองคือแบบเป็นพร้อมที่จะ support ในเรื่องราวนี้นั่นเองเนี่ยถือว่าเป็น เอฟ ซี ที่มีคุณภาพจริงๆพี่น้องคะ เอฟ ซี ที่พูดดีเนาะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่แหละฉันชอบในเครือนี้มากๆเลยในการร้องการล่ำทุกๆอย่าง อ๋อพี่น้องเนี่ยถือว่าเป็น เอฟ ซี ที่ดีระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ในการพูดเนาะแล้วก็เราเชื่อว่าแฟนคลับคงจะแบบว่าเปิดใจเนาะเปิดใจในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะในการที่แบบว่าเด็กสองคนนี้ได้ได้แบบว่า ยังไงล่ะได้แบบ ไม่ได้มีอะไรมาแบบขัดหมางปางยังกันเนาะนอกจากสิเป็นแฟนคลับหรือซื้อเพื่อนกับแบบนี่แหละพี่น้องแล้วโดยสรุปนะฉันสาวพลอยพี่น้องคะคิดว่าโดยสรุปแล้วเด็กสองคนนี้ไม่ได้มีอะไรกันเลยเออไม่ได้มีอะไรกันเลยมีแต่เพียงที่แฟนคลับบางกลุ่มบางคนยังแบบว่าอ่าอคติยังไม่ยอมรับแล้วเกิดดราม่าทั้งหมดทั้งมวลมาจากกลุ่มแฟนคลับบางกลุ่มบางคนนั่นเองอันนี้คือเชื่อจริงพี่น้องคะเพราะว่ารู้สึกว่า อ่าเรื่องของศิลปินแต่ละคนเนาะก็คือเพิ่นกับบริยังกันดอกพี่น้องคะส่วนมากก็มีแต่ FC นั่นแหละที่ยังคอยแบบว่าปั่นป่วนยังคอยที่แบบว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่เป็นจริงอ่าพี่น้องแล้วท้ายท้ายสุดเนาะบอสโจก็เออนี่แหละเนาะก็ทำการประชุมไปแล้วสำหรับเมื่อคืนแฟนคลับท่านใดยังไม่เคยได้เห็นยังไม่ได้ฟังเรื่องนี้ก็ไปฟังได้นะคะ คือสรุปโดยแท้จริงแล้วสำหรับเรื่องราวที่เป็นประเด็นทุกอย่างก็คือประชุมใหญ่เลย นั่นเองเดี๋ยวเราขอไปว่าเดี๋ยวจะนำมาบอกพี่น้องได้ฟังกันในบางคลิปบางช่วงบางตอนในการที่เพิ่นออกมาบอกในเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องต่างๆนะคะสำหรับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็อย่าลืมพี่น้องคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ